ครับ จากร้านบีเคการเกษตรนะครับ วันนี้จะมาแนะนำรถ บรรทุกสินค้าการเกษตรนะครับ เป็น4ล้อนะครับ ก็ ตัวนี้จะเป็นของคูบูต้านะครับ รุ่น GH 220นะครับ ตัวนี้ก็ นี่เป็นแฮนด์บังคับเลี้ยวนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ตัวนี้เป็นเบรกนะครับ เบรกเท้านะครับ นี่เกียร์นะครับ มี3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น เปิดไปข้างหน้าครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์คูบูต้านะครับ คูบูต้า ตัวนี้ เป็นเครื่อง5.2 แรงนะครับ เครื่อง 5.2 แรงนะครับ นะครับเป็นที่นั่งนะครับล็อก ตัวนี้เป็นโช้คนะครับ ตัวนี้เป็นที่ดึงสตาร์ทนะครับเอาไว้เกี่ยว นี่กระบะก็คือบรรทุกได้500 กิโลนะครับ ส่วนตัวนี้ ก็เหมือนกันนะครับ กระบะก็สามารถเปิดข้างได้นะครับ โดยการเปิดตรงนี้นะครับ เปิดข้างได้ครับทั้งสองฝั่งนะครับผมจะเอาคร่าวๆนะครับ แต่เราสามารถ ซื้อเหล็กมาต่อตรงนี้ได้นะครับ เพื่อจะวางได้นะครับ เสียบตรงนี้นะครับ ต่อเป็นแผงขึ้นมาได้นะครับ ถ้าบรรทุกของไม่หนักมาก พวก ฟางพวกหญ้าหรือพวกกิ่งไม้ตามสวนนะครับ ต่อแผง ขึ้นมาเลยครับสูงๆได้ครับ นี่เราก็ล็อกนะครับ ท้ายเราไม่ปิดเราก็คล้องโซ่ได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับคล้องได้นะครับ ถ้าเราปิดเราก็ สตาร์ทก่อนนะครับ ล็อก ท้ายนะครับ ส่วนตัวนี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นดิฟล็อกนะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ครับ นี้ ก็สตาร์ท นี่นะครับเร่งนี้นะครับ กดเบรกนะครับ แล้วก็ยกนะครับ ถอย เกียร์ สองนะครับ เกียร์สามนะครับ เกียร์สามพื้นที่แบบนี้ร้องยังดีนะครับต้องใช้รอบต่ำนะครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สองนะครับ เกียร์สามนะครับ